500 ดี
สวัสดีครับอันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
สวัสดีครับตอนนี้ผมจิ๋วตับเหล็กครับจากเว็บ m o 2 com
มือสั่นให้
เกิดพายุครับแรงมากแล้วสวนเมืองกลุ่ม ในกรุงเทพนะครับดูบรรยากาศนะครับ แรงมากต้นไม้ครับดูที่ต้นไม้ ไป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  ไปอยู่ บรรยากาศน่ากลัวมากครับ หมดแล้ว ไม่มีอะไรกิ่งไว้ให้กูดูเลย
มึงสั่นกูบ้าง
น่ากลัวมากเลยครับ ดูคนวิ่งหนีดูคนวิ่งหนีเนี่ย คนวิ่งหนีกันใหญ่นะ
ลมแรงมาก ดูคนวิ่งหนีครับ เลยกันเต็มเลย
โอ้ยกรี๊ดกันใหญ่เลย เราจะทำยังไงต่อไปมันมวลมนุษยชาติเราจะอยู่ยังไง
เราก็จะกินข้าว ทอดไข่
จบสิ้นกันแล้วครับ
ลงละหมดลงเม็ดละ stop record ยังไง